นี่เป็นระบบเคลื่อนไฟฟ้าที่ประเทศลาว เคลื่อนไฟฟ้านี่เอิ้นชื่อว่าเขื่อนไฟฟ้าเซเปียนเซน้อย มันจะมีแบบนี้ นี่เป็นท่อที่ใหญ่ๆที่ส่งน้ำมาจากทางหลังภู ก่อนจะส่งน้ำมาได้เขาต้องเจาะอุโมงค์ เจาะอุโมงค์ทางหลังภูนั่น เจาะอุโมงค์สอดเทิงนี่ อุโมงค์สอดทางนั้น แล้วก็ต่อท่อลงมาลงมา แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ลงมานี่เข้าใน power house หรือว่าเข้าในนี่เพื่อปั่นไฟ เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งบ่อนที่น้ำออกนะ นี่เป็นบ่อนที่ส่งไฟเป็นตาข่ายไฟที่ส่งไป มีสามหม้อแบ่งส่งไปไทยก็คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามตัวนี้มันส่งขายให้ไทย แล้วอีกตัวหนึ่งน้อยๆนี่มันส่งขายให้ลาว รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว มันจะเป็นประมาณนี้ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี้บ่รู้ว่ามันแม่นหยังแหน่ แล้วก็บ่รู้ว่ามัน เอิ้นจั่งใด เพราะว่าบ่ได้เชี่ยวชาญหรือชำนาญทางด้านอุปกรณ์อิเล็กไฟฟ้าพวกนี้ รู้แต่ว่าเป็นมอเตอร์ที่กระจายไฟไป นี่เป็นความดันของน้ำที่ออกมาแต่เขื่อน น้ำไหลโคตรแรงเลย น้ำนี่จะไหลมาแต่ฝั่งฝั่งเทิง น้ำใสขนาด มีหนึ่ง สอง สาม สี่กับตัวนั้น น้ำมีกลิ่นเหม็น เพราะว่าตอนที่เขากักน้ำใส่หน้าเขื่อน เขาจะได้กันน้ำเฮ็ดฝายกันน้ำ แล้วก็ต้นไม้ทางเทิงมันจะถูกน้ำท่วมกักขังไว้เลยกลิ่นเหม็นนี่มันมาจากต้นไม้ที่ตายถูกน้ำกักขังขังไว้โดนมันเลยเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพาเบิ่งแต่ส่ำนี้ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน